นี่ครับ โอ้ต้องสารภาพแบบเขินๆนะฮะว่า ไม่เคยมาที่นี่เลยนะฮะ คลองมะเดื่อนะฮะตอนนี้อยู่ที่น้ำตกตา-ยายนะฮะ โอ้โห work สุดๆบอกเลย work มากๆนะฮะ จุดกางเต็นท์ น้ำตกตา-ยายนะฮะคลองมะเดื่อ นะครับก็กลางบริเวณด้านบนนั้นนะฮะ เดี๋ยวให้ดู โอ้โหวิวมันช่างแบบ นี่นะฮะโอ้ยสุดยอด นะครับ คือมีพื้นที่เล่นน้ำเต็มที่เลย ไม่ใช่แค่นี้นะยังมีอีกยาวเลยเดี๋ยวพาไปชม เนี่ยครับอันนี้ก็บริเวณด้านบนนะฮะ ก็สามารถกางเต็นท์ได้แบบริมน้ำแบบนี้เลย โอ้โหซึ่ง work สุดๆแล้วก็ยังมีที่กางเต็นท์อีกเยอะมากนะฮะ แต่มันจะเป็นหินหินไหนก็ต้องเลือกเอาหน่อยนะฮะ นี่ครับกว้างมากๆเลย เนี่ยฮะสามารถเอารถเข้ามาได้เลยนะฮะ ได้ตลอดแนวเลย แล้วก็นู่นไปกางเต็นท์นู่นได้เลยนะฮะไปสุดนู่นได้เลย ไปได้อีกไกลๆเลยนะฮะ นี่นะฮะน้ำใสสุดๆนะฮะก็จะมีบริเวณที่ลึกหน่อยนี่ดำโชว์เลยนะ work มากๆไปกันยาวๆเลยนะฮะ เนี่ยแต่ละจุดวิวจะต่างกันเลยนะ เหมือนคนละที่เลยแต่ที่เดียวกันนะฮะน้ำตกตา-ยายโอ้โห นี่นะอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นแบบ นี้เลยนะฮะ เลยฮะน้ำใสสดๆนี่ฮะโอ้โห สุดยอด น้ำใสมากนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแก่งหินหน่อย โอ้โหแล้วก็ คือบริเวณ ค่อนข้างกว้างนะโอ้มีปลาด้วยนี่ให้ดูเห็นไหมเนี่ย นะฮะโอ้น้ำใสมากอ่ะ เดี๋ยวเดินไปดูบริเวณนั้น อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะเข้ามาทางนี้เลยนะฮะ แล้วก็สามารถ ข้ามไป กางเต็นท์อีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะฮะ นี่เขากำลังกางอยู่ แต่น้ำมันใสแบบ สุดๆอะนะ สามารถกางได้บริเวณนี้ด้วย เดี๋ยวผมเดินข้ามไปดู นี่เลยนะฮะ แม้มาแบบครอบครัวก็มานั่งเงียบๆได้ฝั่งนี้ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นี่ข้ามมาฝั่งนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้ ก็ริมน้ำนะฮะ และบริเวณกว้างมาก ยังกางได้อีกเยอะเลย เห็นไหมฮะ ค่ากางเต็นท์นะฮะ 120 บาทนะฮะ แต่ไม่มีไฟพ่วงนะทำอาหารได้ แต่ว่าต้องเอาออกไปด้วยนะ เก็บออกไปด้วย นี่ฮะ โอ้ work โอเคประมาณนี้นะฮะ โห กว้างดูดิ แล้วก็มีลำธารสวยงาม โอ้ย สุดยอด โอเคก็ประมาณนี้นะครับ นี่ให้ดูมุมนี้ด้วย ให้ดูฝั่งนี้เลยนะฮะ เนี่ย โอ้โห ผมว่าเจ๋ง น้ำใส